ข่าวดีรับเงินก่อนสงกรานธนาคารแจ้งโอนวันที่12เมษายนนี้คนกลุ่มนี้โชคดีมากรับเงินสดโอนเข้าบัญชีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ เมื่อวันที่4เมษายน2566ที่ผ่านมาทางการยางแห่งประเทศไทยมีการเขาะราคาประกันรายได้ยางพาราสองวดพร้อมกันรวม2เดือนคือเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน2565โดยแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละ60และคนกลียร้อยละ40ของรายได้ทั้งหมดรายละไม่เกิน25ไร่กำหนดราคาประกันรายได้ดังนี้ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีราคา60บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสด DRC 100%เอร์ซนราคา57บาทต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วย DRC 50%เปอร์ซนราคา23บาทต่อกิโลกรัมโดยแบ่งเป็นงวดที่1ราคาเดือนตุลาคมประจําปี2,565จ่ายชดเชยกว่า2,673ล้านบาทดังนี้ ยางแผ่นดิบจ่ายชดเชย11.59บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสดจ่ายชดเชย12.23บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางก้อนถ้วยจ่ายชดเชย1.95บาทต่อกิโลกรัมงวดที่สงเดือนพฤศจิกายนประจําปี2565จ่ายชดเชย4 0 2 5ล้านบาทดังนี้ยางแผ่นดิบจ่ายชดเชย15.25บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดจ่ายชดเชย15.1บาทต่อกิโลกรัมน้ำยางก้อนถ้วยจ่ายชดเชย4.06บาทต่อกิโลกรัมล่าสุดนายนกรตักกะวิราพัฒผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยกอยทเผยถึงความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้ยางคาราฟเฟส4ว่าทางทอกอสอแจ้งความคืบหน้าแล้วจะทยอยโอนในวันที่12เมษายน2566 ตั้งแต่เวลา13นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งเป็นไปตามที่รับปากกับชาวสวนยางว่าจะได้เงินแน่นอนก่อนวันสงกรานทั้งนี้คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นกเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่30มิถุนายน2565และเป็นกเกษตรกรที่ปลูกยางในพื้นที่มีเอกสารสิทธิเท่านั้น ซึ่งมีประมาณ1.6ล้านคนรวมพื้นที่สวนยางกรีดได้18.18 18ล้านไร่ส่วนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอื่นๆยังคงเดิมดังนี้ 1. เป็นสวนยางอายุ7ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน25ไร่ 2. ราคายางที่ประกันรายได้มีการแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละ60และคนกรีดร้อยละ40ของเงินค่าประกันรายได้ สำหรับการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางที่ผ่านมา 3. ระยะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม2562วงเงินสะสมโครงการรวมทั้งสิ้น46,682.88ล้านบาทสามารถช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางได้เฉลี่ยปีละ1.4ล้านคนสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอ,อนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ